ผม11มีนาบึงกาฬอีกบ่จ้า11มีนาอยู่อำนาจเจริญนะครับแม่นว่าครับผม สวัสดีค่ะลูกเบิร์ดวันนี้คนน่าจะเยอะเลยแน่ค่ะแม่นครับผมคนกำลังลังเขามาเด้อพี่น้องนะงานชมฟรีสอดแจงนะครับผมเจอกันไว้ที่6ธันวาที่งานงิ้วอำเภอโพนทองค่ะ
มาเลยจ้า
เจอกันนะคะผมเจอกัน28กุมภาเจอกันนะคะผม28กุมภานี่อยู่ที่ งานกาชาดกาฬสินธุ์นะคะ
อะไรยังไม่ได้ชิมมาชิมได้เลยนะคะเครื่องดื่มชูกำลัง
ผมงานอย่างจ้าเป็นงานบุญประจำปีนะครับผมเอ้ยเป็นงานบุญนะจ๊ะเป็นงานบุญทางวัดนะครับผมอยู่ที่บ้านทองหลางพี่น้องตำบลเหล่าทองอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อนะงานชมฟรีสอดแจงนะครับผม สวัสดีแม่หน่อยด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับผมแจ้ลูกขอบพระคุณแม่หน่อยนะครับผมมีไลฟ์สดอีกวันแน่นอนเดี๋ยวรอติดตามคิวงานไลฟ์สดทางเพจนะครับผมรอเจอน้องไอพ่อสายยายนูและทีมงานที่กุมภาวา
ฟรีนะคะเครื่องดื่มชูกำลัง
มืออื่นจ้าเจอกันมืออื่นเด้อค่ะผมใช่และกลุ่มเพราะว่าอุดรธานีบ้านเฮาเด้อครับผมเด้อบรรยากาศอาหารตอนนี้อีพอยเมียเฮานะครับผมกำลังลังเขา ลานเพื่อนแห่งนี้พี่น้องวันนี้ชมลำในโดมนะครับผมโดมใต้ต้นไม้แบบนาฮามาล่ำเสียงรู้สก่อนพี่น้องบรรยากาศดีมากพี่น้องบรรยากาศดีแห้งผมนะพี่น้อง
สำหรับผักที่ ยังไม่ได้ชิมรสชาติของเครื่องดื่มชูกำลังโอทีนะคะแวะเข้ามาชิมกันได้ด้านนี้ได้เลย
วันที่ 11มีนาอยู่ใส่จ้าได้ยินข่าวว่าที่อำนาจเจริญนะครับผม
นะคะ แค่ไม่เสียงค่ะ
พรุ่งนี้มีกลุ่มปิดไหมคะเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมคืออยู่ในป่าครับเป็นในวัดนะครับผมเป็นเดินวัดพี่น้อง
คุณจ๋ากับโอเคมาจ้า
เป็นเดินวัดบัดที่นี่เวทีเขาตั้งหันหน้าเขามาในจุ่มต้นไม้พี่น้องบรรยากาศดีมากนะครับผม จังบ่ตากหมอกตากลมตากฝนพี่น้องบรรยากาศดีมากพี่น้องวันนี้บ่มีลมพี่น้องบ่มีฝนท้องฟ้าปลอดโปร่ง 100% มาเจอกันนะครับผมอยากไปดูจังเลยมานะครับผมสวัสดีครับแอดเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีแม่ๆด้วยนะครับผม
อันใดจ้า
เธออยู่กรุงเทพครับผมเดี๋ยวต
อันนี้ส้บู่อาบน้ำจ้าถุงละ
นเดือนเมษาเจอกันกทมนะครับผม on tour กทม
99 บาทจะได้
รอบที่2ของหมอลำเสียงโรสกรนะครับผม
อาบน้ำไป เอาสบู่ไปอาบน้ำแล้ว 99 บาท
ขอบพระคุณผู้จัดใหญ่ใจดีผู้จัดใหญ่ใจสปอร์ตนะครับผมต้นเดือนเมษาเจอกันนะครับผมนำคารวานข้อมูลข้อมซินฝากผลงานการแสดงพิธีหา
แจวบองแจวบองแจวบอง
นำทีมโดยผู้จัดใหญ่ใจสปอร์ตนะครับผมทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นนะครับผมสวัสดีแม่บิวด้วยนะครับผม
นะคะแจ่วบองปรุงสุกบอง
FC น้องแต่งไทยเด้อจ้าครับผม
ในของบอสยกวงศกรเดี๋ยวอีกสักครู่บอสยกก็ออก
เล่นอยู่ใส่ครับผมมื้อนี้ที่บ้านทองหลางนะครับผมบ้านทองหลาง
ตอนนี้เจอ
ตำบล
ไอโยก่อนนะคะ
เหล่าทองอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับผม สิเห็นหมอลำบอเนาะต้นใหม่คือหลายเทเห็นครับผมเห็นที่เก่าเด้อ ยังมีมุมอยู่พี่น้องยังมีมุมพ่อเห็นอยู่พี่น้อง
กระปุกละ 99 บาทนะคะ
นี่
ใครอยากจะลองชิมรสชาตินะคะมาชิมได้เลยนะคะผู้ใดมีข้าวเหนียว 100ค่ะเจลัยูมาเอาด้วยจ้าชิมฟรีกับมี่ค่ะ
สวัสดีครับบ่าวเบิร์ดแม่ติดตามอยู่เด้อขอบพระคุณแม่ๆด้วยนะคร บผมขอบพระคุณแม่ๆนะครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อ
นี่พักให้พร้อมด้วยจ้า แต่บ่มีข้าวเหนียว สนใจกระปุกละ
เดี๋ยวรออัปเดตคิวงานนะครับผมเดือนหน้าพี่น้อง
99 บาทนะคะซื้อ5 กระปุกวันนี้แถมโปสเตอร์
เดือนนี้ไม่มีว่างแล้วนะครับผม26 27 28ไม่มีว่างแล้วนะครับผมเดือนหน้าว่างแค่วันที่5แล้วก็วันที่29นะครับผมเดือนมีนาเข้าว่างแค่วันที่5แล้วก็วันที่29วันที่5เดือนมีนานะครับผมพี่น้องเห็นในตารางว่าเอ้าคือว่างานกาชาดกาฬสินธุ์งานกาชาดกาฬสินธุ์ในตารางเป็น28กุมภาพันธ์แล้วก็5มีนานะครับผมเป็น2วันแต่ว่าอัปเดตล่าสุดนะครับผมกาชาดกาฬสินธุ์เข้าไปเล่นแค่มือเดียวเด้อวันที่28กุมภาพันธ์นะครับผมส่วน5มีนาว่างนะครับผมแล้วก็29มีนาเราว่างนะครับผมมีเวลาหายใจแค่2มือพี่น้องโอ้ยออกงานมาพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาหายใจพี่น้องงานเท่าไรหลายตอนฤดูกาลหน้า จะสิว่างพี่น้องงานหลายแห้งพี่น้องฤดูกาลหน้างานเยอะมากเลยนะครับผมเอาพี่น้องครับผม
น่าจะแบตชมพู่จะหมดแล้ว
ฝากกันมาเด้อครับผมหมอลำอลังการโชว์นะครับผมฤดูกาลหน้า 6869หมอลำน้องใหม่อีกหนึ่งวงของหมอลำเสียงนพศกรหรือว่าเสียง62นะครับผมหมอลำอลังการโชว์
พี่คนสวยซื้อเยอะมากน่ารักที่สุดเลย มาได้เลยนะจ๊ะ
บริหารงานโดยบอสนพพงศกรบอสนพพลแล้วก็ผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com หรือว่าลุงใหญ่จ๋านะครับผมหมอลำอลังการโชว์ฤดูกาลหน้า
ใครยังไม่ได้ชิมรสชาติของเครื่องดื่มชูกำลังชิมฟรีได้นะคะด้านล่างได้เลย OTA ที่ดริงนะคะแจกเครื่องดื่มฟรีนะคะเอาสบู่อาบน้ำ
ผลงานการแสดงบ่แพ้วงใหญ่กันแล้วกันพี่น้องนะครับผมฝากด้วยพี่น้องเด้อหมอลำอลังการโชว์นะครับผมเสียง 62 นะครับผม
ที่ 99 บาทค่ะ ขวดใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆแถมสบู่ ก้อนอีกหนึ่งก้อนนะคะ
อยากไปมาเด้อครับผมมาเด้อบ้านเราทองเอ้ย
99 บาทนะจ๊ะจาก 135บาท
บ้านทองหลางตำบลเหล่าทองอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับผมนาไว้ที่ตอนนี้
มาจ่ายเพียง 99 บาทเป็นสบู่อาบน้ำนะคะ
ยังมีพื้นที่พ่อว่างอยู่ให้พี่น้องได้ปูสาดปูเสือธามาซาอีกคนนี้อาจจะได้ยืนนะพี่น้องเด้อผู้น่ะพี่น้อง มองว่างๆบ่แม่นบ่มีคนในพี่น้องวิทยาศาสตร์ได้พี่น้องผู้น่ะ
ขออีกสักครู่น้องนั่งลงนะคะจะเดินไปหาพ่อแม่พี่น้องด้านหน้าเวท
ตอนนี้พี่น้องห้องกำลังเขามาหน้าห้านนะครับผมกำลังีเดินทางเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผมบาร์เบิร์ดเดือนหน้าถ้ามีไลฟ์กลุ่มปิดแบบมาเหมาดีมากเลยไม่ต้องซื้อบ่อยถึงเวลาแอดมินส่งลิงก์ให้เขาเข้าใจงานไม่ยุ่งยาก
เพราะตอนนี้กำลัง แพ็คร้านอยู่
สุดมากเลยจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องทางมาหลายๆนะครับผมเดี๋ยวเดือนมีหน้าเดือนหน้าจะมีไลฟ์สดจะมีตารางงานไลฟ์สดแบบมาเมาหรือว่าแบบมาเมาพี่น้องรอติดตามรายละเอียดทางเพจด้วยครับเด้อ
หลังจากเมื่อวานขึ้นแผงไปด้วย น้ำมนต์
รอติดตามรายละเอียดทางเพจได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแอดมินแจ้งให้ทราบทางเพจนะครับผมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมหน้าเวทีมีแต่ต้นไม้ใช่ครับแม่วันนี้มีแต่ต้นไม้เลยนะครับผมและก็เป็นโดมด้วยนะครับผมเป็นโดมเป็นหลังคาให้กับผู้ชมด้วยวันนี้ดีมากบรรยากาศดีมากพี่น้องแต่ว่าอาจจะมี บางศิลปินบางแดนเซอร์แน่ แต่ว่าพี่น้องกะ ยังเห็นอยู่พี่น้องยังพอเห็นอยู่นะครับผม ผู้นี้มาเล่นกุมภาวาปีบอกครับใช่นะครับผมมือกลุ่มภาวาปีเด้อ กาชาติกาฬสินธุ์ขอโปรโมทบอกว่าวันที่9มีนาก็มีค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมแต่ว่าตอนนี้กาชาติกาฬสินธุ์ confirm 28ก่อนนะครับผม28นะครับผม FC พ่อจ๋าลูกจ๋าจากภาคใต้ จ้าเวทีสวยมากขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพลงหมอลำเสียงของพ่อจ๋าลูกจ๋าจากทางภาคใต้ด้วยนะครับผมพี่น้องทางบ้านนะครับผมตอนนี้แลหมองแลบอลฝนตกน้องพี่น้องทางบ้านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีกลุ่มปิดอีกมือใดพี่น้องรอติดตามรายละเอียดทางเพจด้วยนะครับผมรอติดตามรายละเอียดทางเพจด้วยพี่น้องเด้อ บรรยากาศอาหารแบบว่าบรรยากาศแบบดีมากพี่น้อง นี่บรรยากาศแบบว่า โฮมใหม่พี่น้องแบบหลังคาแบบหลังคาให้แก่ผู้ชมผู้ฟังเลยพี่น้องโดมหน้าเวทีหมอลำเสียงหมกนะครับ นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องหลังห่านก่อนนะครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศหน้าห่านแล้วพี่น้องบรรยากาศหน้าห่านพี่น้องห้องกำลังคึกคักเลยทีเดียวเชียวหลับพี่น้องครับผมเดี๋ยวหลังห่านสิเป็นจังใดเดี๋ยวพี่น้องนำบ่าวเบิร์ดมาเลยเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ่าวเบิร์ดสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมขอให้เฮงๆปังๆจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องทางบ้านเด้อตอนนี้อีพ่อแม่เฮานะครับผมอีแม่อีพ่อเฮาบัน บ้านทองหลางนะครับผมพี่น้องเหล่าทองพี่น้องโซ่พิสัยพี่น้องบึงกาฬกำลังถือสาดถือเสือถือหมอนถือบุหมองมาหนาหาหมอลำเสียงผู้น้องฝ่ามาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องโซ่พิสัยนะครับผมได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากบาวเวอร์ในคืนแล้ว ฝ่ามาเด้อพี่น้องเด้อบ้านเหล่าทองบ้านทองหลางตำบลเหล่าทองอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับผมขอให้ปังๆตลอดไปบ่าวขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีค่ะบ่าวเบิร์ดสวัสดีแม่นะครับสวัสดีแม่อมรรัตน์ด้วยนะครับผม สวัสดีแอดมินเบิร์ดอลังการโชว์สวัสดีลุงใหญ่นะครับผมสวัสดีลุงใหญ่ด้วยนะครับผมบาวเบิร์ดแอดมินอลังการโชว์พี่น้องโอ้ ตื่นเต้นนะ พี่น้องครับผมฤดูกาลนาฝากน้ำกันแล้วกันนะครับผมหมอลำน้องใหม่อีกหนึ่งวงนะครับผมฤดูกาล6869หมอลำน้องใหม่พี่น้องครับผมเป็นหมอลำน้องใหม่ที่ไม่ธรรมดานะครับผมผลงานการแสดงนะครับผมบอกแผ่บอกใหญ่กันแล้วกันพี่น้องหมอลำอลังการโชว์นะครับผมหรือว่าเสียง62นะครับผม บริหารงานโดยบอสนกพงศกรบอสนกพนิชพลแล้วก็ผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com นะครับผมพี่น้องทางบ้านเด้อผู้ใดมีลูกมีหลานอยากเป็นหมอลองหมอลำอยากเป็นแดนเซอร์หางเครื่องคอนวอยอยากเป็นนักดนตรีอยากเป็นแม่ครัวคนกลางเต็นท์พี่น้องนะครับผมฝากกดติดตามเพจหมอลำอลังการโชว์ด้วยนะครับผมฤดูกาลหน้าพี่น้องมาร่วมสร้างสรรค์ผลงานไปนำกันนะพี่น้องเด้อปีที่1หมอลำอลังการโชว์นะครับผมบริหารงานโดยบอสนกพงศกรบอสนุพนิชพลแล้วก็ผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com นะครับผมฝากพี่น้องติดตามรายละเอียดทางเพจหมอลำอลังการโชว์ด้วยกันแล้วกันนะครับผมรับรองว่าบ่แพ้บ้งใหญ่กันพี่น้องนะครับผมเชื่อในฝีมือผู้บริหารเราด้วยนะครับผมขอบคุณหลายพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องนะครับผมต้องหานไว้ที่ตอนนี้อาจารย์ดนตรีเฮ้านะครับผมกำลังจะ sound check นะครับผมกำลัง ติดตั้งอุปกรณ์พี่น้องสวัสดีลูกเบิร์ดสวัสดีค่ะ ใบคิวงานมีนาลงมันไหนคะลงแล้วนะคะผมเดี๋ยวจะอัปเดตล่าสุดให้นะคะผม16มีนานครพนมจ้าเจอกันนะครับผมท้องฟ้าปลอดโปร่งใสบโลกวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับแม่บรรยากาศน่าสบายแม่นนะครับผมมีโอกาสมาเห็นกทมเด้อจ้าต้นเดือนเมษายนนะครับผมไปนอนกทมเด้อ ประชา